สไลด์ทั้งหมดนี้คือเราไม่ได้ทำอะไรเลย เราบอกแค่หัวข้อ แล้วเขาทำให้หมดทุกสไลด์เลย ตั้งแต่รูปภาพหัวข้อและเนื้อหา ที่เห็นนี้เราไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆ แล้วก็โฆษณาขายถั่วก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะ ซึ่งเป็นถั่วแบบ สาม ดี ด้วยเนาะ อีกเว็บหนึ่งนะคะ ก็คือเว็บนี้ G A M M A dot A P P ในกิจกรรมของเราเนี่ย เราที่เราจะไปทำตลาดนัดสินค้าชุมชนวันแม่แห่งชาติ จะต้องไปนำเสนอหนึ่งชั่วโมง ท่านจะใช้เวลาทำสไลด์กี่นาทีคะ สไลด์ทั้งหมดนี้คือเราไม่ได้ทำอะไรเลย เราบอกแค่หัวข้อ แล้วเขาทำให้หมดทุกสไลด์เลย ตั้งแต่รูปภาพหัวข้อและเนื้อหา ที่เห็นนี้เราไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆ อ่า หน้านี้นะคะ กดถามเขาจะถามว่า เออเราจะทำสไลด์กี่หน้า คำอันถัดมาค่ะ มีภาษาให้เลือกด้วย ตรงนี้แหละที่ดีมาก เลือกภาษา ไทยค่ะ อ่า เสร็จแล้วค่ะต่อมา เราจะให้เขาทำสไลด์เกี่ยวกับอะไร เห็ดเผาะ ลองดูว่าเขาจะรู้จักไหม เห็ด พื้นเมือง เขาอาจจะไม่ได้พูดเรื่องเห็ดเผาะนะ เขาอาจจะพูดกว้างๆหรือเขาอาจจะทำไม่ได้เลยก็ไม่รู้ เสร็จแล้วกดเลือก presentation นะคะ แล้วกด generate ค่ะปึ๊บ generate ตอนนี้ยังไม่ได้สไลด์นะคะ ได้แค่ว่ามีหัวข้ออะไรบ้าง ได้มาแล้วค่ะ แปดหัวข้อ หัวข้อแรก สไลด์ที่หนึ่งจะพูดว่าเห็ดเผาะเห็ดพื้นเมือง อันที่สองค่ะ ความหมายและความสำคัญ สาม ลักษณะทางกายภาพ สี่ ประโยชน์ ห้า วิธีปลูก อันที่ห้าค่ะ การปลูกและดูแลเห็ดเผาะ คิดว่าสไลด์นี้เกี่ยวกับเราไหมคะ มันมันมันมีอยู่จริงไหมคะอันนี้ ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เอาไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปที ต่อไปค่ะ หกค่ะ การเก็บเกี่ยวการแปรรูปอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย ถ้าต้องการเพิ่มสไลด์ก็กด add ตรงนี้นะคะ แต่ตอนนี้เราคิดว่าโอเค เอาตามนี้แหละ โอเคละ เสร็จแล้วกดปุ่ม continue ค่ะ continue เสร็จปุ๊บมาหน้านี้ค่ะ เราต้องมาเลือกว่าสไลด์ที่เราจะทำอ่ะ หน้าตามันจะเป็นยังไง หน้าตะกี้นี้สำหรับจัดเรียงเนื้อหานะคะ ใครจะสลับตำแหน่งก็ได้ตอนนั้นเนาะ พอเสร็จแล้วก็กดปุ่มนี้ค่ะ generate ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แปะสไลด์ กดดูสไลด์ที่หนึ่งค่ะ เห็ดเผาะเห็ดพื้นเมือง ภาพใช่ไหมคะ รูปใช่ไหมคะ ไม่ใช่อ่ะ เราทำยังไงคะ กดไปที่รูปเนาะ แล้วมันจะมี pop-up เครื่องมือขึ้นมาค่ะ ให้กดที่รูปดินสอค่ะปึ๊บ จะมี pop-up ด้านข้างขึ้นมา แล้วเราก็บอกว่าให้เขาเป็นคน search เลย แล้วเราก็ไปพิมพ์เห็ดเผาะ อ่าใช่ไหมคะอันนี้ ใช่ไหมคะใช่กดเลยค่ะ เปลี่ยนรูปให้ตรงนี้เลย ไม่ต้องมาวาดวางก๊อปปี้อะไรเนี่ยเปลี่ยนให้เลยค่ะ ส่วนข้อความตรงนี้มันใหญ่เลยเนาะก็คลิกเมาส์คุมย่อสเกลได้ค่ะ ลดขนาด เปลี่ยนจากเมื่อกี้นี่มันเป็นไซส์อะไรก็ไม่รู้สักอันเปลี่ยนใหม่ จริงๆมันน่าจะมี up scale กดตัวหนา เพิ่มขนาด ข้อความตรงไหนไม่ใช่ก็มาแก้ได้เลยค่ะ การปลูกโหขี้เกียจอธิบายมากเลยสไลด์นี้สไลด์นี้ไม่เอาสไลด์นี้ไม่เอา ก็ จิ้มลงไปนะคะแล้วก็กดลบเลยค่ะสไลด์นี้ไม่เอาการเก็บเกี่ยวและการเก็บรักษาเกี่ยวไหมการแปรรูปไปทำอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือขนาดว่าเรื่องเฉพาะของบ้านเราเขายังทำได้เลยเนาะ เดี๋ยวจะให้ทำอีกสไลด์หนึ่งที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพื้นเมืองแบบนี้ ถ้าเป็นเรื่องที่มันกว้างๆค่ะเช่นวันนั้นทำเรื่องกาแฟเขาทำได้ดีมากเลยนะคะ เสร็จแล้วถ้าต้องการจะดาวน์โหลดค่ะให้ไปที่ปุ่มแชร์นะคะ แล้วมันจะมีคำว่า export กดตรงนี้เลยค่ะ export export ของเขาหรูหรามากคือจะ export เป็น พี ดี เอฟ หรือจะ export เป็น PowerPoint ก็ได้ ก็ถ้า export เป็น PowerPoint ออกมาแล้วบางทีฟอนต์มันอาจจะเพี้ยนนะคะ เป็นธรรมดาเนาะแม้กระทั่ง Word ที่เราใช้เครื่องเราแล้วเอาไปใช้อีกเครื่องนึงมันยังเพี้ยนใช่ไหมคะอันนี้จากอีกเว็บนึงแล้วจะเอาไปใช้ PowerPoint ฟอนต์อาจจะ คลาดเคลื่อนบ้างเล็กน้อยนะคะแต่อีกอันนึงก็คือ export ออกมาเป็น พี ดี เอฟ ค่ะตรงนี้เนาะ นี่เขาก็มีฟอนต์ว่าเราจะใช้สองฟอนต์นี่นะลองลองดู export ใช่ไหมคะ เห็นไหม นี่ค่ะปุ๊บ ถ้าเมื่อกี้นี้ก็คือถ้าเรา login ด้วย user ของเราใช่ไหมคะเราก็ไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดออกมาก็ได้ เราก็ไป login เจน gamma dot app เนี่ยค่ะ login เว็บเนี่ยค่ะตอนที่เราไปนำเสนอใช่ไหมคะแล้วก็กด present ตรงนี้ได้เลยปึ๊บ กดนำเสนอเลย มีเอฟเฟกต์มาให้ด้วยมี movement ของแต่ละหน้ามาให้เรียบร้อยแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ว่าไปเปลี่ยน content ให้มันถูกก่อนนะคะ อันที่สองเอ่อถ้า present เสร็จแล้วจะออกนะคะก็ใช้ escape เหมือนกับทั่วๆไปค่ะ ที่ create new เมื่อกี้เราเลือกแบบป้อนเฉพาะหัวข้อใช่ไหมคะ จริงๆมันเอาไฟล์มาทำก็ได้นะคะ เอาไฟล์ Word อะค่ะ import ไฟล์เนี่ยค่ะหรือว่าเรามีเนื้อหาเมื่อกี้บอกว่าไปทำสื่อการสอนใช่ไหมคะ ถ้าเรามีสื่อการสอนหรือว่ามีเอกสารอะไรที่เป็นไฟล์ Word อยู่ แล้วเราต้องการให้เขาทำสไลด์ให้เราเนี่ย ดาวน์โหลดมันเข้าไปอัปโหลดมันไปนี่เลยค่ะ เราได้สองไฟล์เนาะได้จาก พี ดี จาก PowerPoint แล้วก็จาก Word จากไฟล์ PowerPoint เนาะก็ที่แบบยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเนาะ เปลี่ยนจากข้อความตรงนั้นเอามาทำสไลด์นะคะ จะได้ทั้งหมดอยู่ เก้าสไลด์สิบสไลด์เนาะกด continue ที่หนึ่ง กด generate เหมาะมากกับอะไรที่เป็นแบบ รีบด่วนใช่ไหมคะรีบด่วน มีข้อมูลอยู่แล้วแล้วต้องการสร้างสไลด์ มีข้อมูลอยู่แล้วนะคะอันนี้เนาะเราต้องการสร้างสไลด์ นะคะ แต่อีกอันนึงก็คือเมื่อกี้นี้ที่เราทดลองใช้กันก็คือ create new ใช่ไหมคะ เมื่อกี้ที่เราใช้จากไฟล์เนาะส่วนอันนี้ใช้จาก ไม่มีอะไรเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นแบบวางข้อความลงไปค่ะ copy ข้อความแล้วมาวางนะคะ เราลองสร้างจากหัวข้ออีกรอบค่ะ แล้วก็สร้างสไลด์นี่แหละค่ะเอาสักแปดสไลด์ก็พอ เอาเป็นภาษาไทยค่ะ การทำคัพเค้ก เขาก็บอกว่าคัพเค้กคืออะไรส่วนผสมวิธีการการเตรียมวัสดุอุปกรณ์การแต่งหน้าความแตกต่างตัวอย่างสูตร เสร็จแล้ว เขามาเชิญเราไปเป็นวิทยากร บอกว่าให้เราสอนเรื่องการทำคัพเค้ก มีสไลด์ไหมคะส่วนใหญ่แล้วเวลาติดต่อวิทยากรเนี่ยจะเป็นแบบด่วนมาก ไม่ใช่ไม่ใช่ด่วนที่สุดใช่ไหมคะใครที่ทำงานเนาะเพราะว่าอะไรเพิ่งอนุมัติเมื่อกี้นี้แล้วบอกว่าให้ไปหาวิทยากรมาเลย วิทยากรพอติดต่อได้ปุ๊บวิทยากรมีเอกสารไหมคะช่วยส่งให้หน่อยค่ะวิทยากรก็ตอบว่ายังไม่มี ไม่ได้ค่ะเพราะว่าจะต้องเอาไปทำแล้วใช่ไหมคะวิทยากรก็เข้าไปเว็บนี้เลยค่ะ gamma dot app เสร็จแล้วก็เข้าไปเลยค่ะจะสอนเรื่องการทำคัพเค้ก คัพเค้กค่ะ ใช่หรือเปล่า น่าจะเป็นการสร้างรายได้อะไรก็ว่าไปเนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะก็ไปปรับแก้ส่วนผสมในคัพเค้กแป้งไข่เนยใช่หรือเปล่าไม่รู้อ่ะตัดมากระบวนการทำ ทำยังไงนะคะ แล้วก็อุปกรณ์และเครื่องมือที่ต้องเตรียมค่ะอ่าเทคนิคการแต่งคัพเค้กค่ะทำยังไงบ้าง น่าจะเป็นครีมเทียมนะไม่ใช่ครีมเทียมหรือว่าถูกแล้วค่ะครีมเทียมหรือครีมเทียม เทียมเนาะ ครีมเทียมแล้วก็แก้ค่ะเพราะเขาทำงานได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะทุกคน หกสิบสามเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเราต้องช่วยเขาค่ะตกแต่งโรยหน้าด้วยช็อกโกแลตเกล็ดมะพร้าวอะไรไม่รู้เต็มไปหมดอ่าถัดมาค่ะความแตกต่างระหว่างคัพเค้กและเค้กแบบอื่นๆอ๋อมันมีด้วยนะสุดท้ายค่ะคุณค่าทางโภชนาการและสุดท้ายค่ะสูตรคัพเค้กเออสูตรคัพเค้กครีมเทียมเนาะ มันขาดอะไรอีกบ้างคะ คุณค่าทางโภชนาการของคัพเค้กอันนี้ต้องมีไหมคะ ทุกคนคิดว่าคนกินคัพเค้กอยากจะรู้คุณค่าโภชนาการไหมคะ ไม่อยากรู้หรอกรู้แน่ๆเพราะมันอ้วนไม่มีใครอยากรู้ว่าแบบมันจะมีแล้วอันนี้ไม่เอาก็กดลบไปเลยค่ะ สไลด์ไหนไม่เอาก็กดลบไปค่ะโอ้โห โอเคเหลือเท่าไหร่ก็ว่ากันไป ความแตกต่างเอออันนี้เอาเนาะ จากเมื่อเช้านี้ค่ะเมื่อเช้านี้เนาะเริ่มตั้งแต่เริ่มทำโครงการละทำหนังสือเชิญแล้ว ทำเตรียมรูปไปละสำหรับจะเอาไปโพสต์ใน Facebook ตอนนี้มาถึงขั้นตอนกระบวนการทำกิจกรรมแล้วอ่ะต้องทำสื่อการสอนเนี่ยค่ะต้องทำสื่อเนาะ ขอทุกคนช่วยทำสื่อหน่อยค่ะ ในหัวเรื่องที่เกี่ยวกับ สิ่งที่เราจะจัดกิจกรรมนั้นนะคะ เช่นการเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมบ้าน ถ้าเราไปเยี่ยมบ้านผู้ป่วยก็เราสมมติว่าเราต้องไปบรรยายให้เขาฟังเล็กน้อย เราจะต้องมีสไลด์อะไรบ้าง ลองดูนะคะเอาที่มันเกี่ยวกับเรานะคะไม่ต้องมาคัพเค้กนะคะอืมเกี่ยวกับเราที่เกี่ยวกับโครงการของเราค่ะกลับไปวันนี้จะได้เอาไปให้หัวหน้าดูเนาะว่าเนี่ยไปเนี่ยได้ทั้งโครงการเข้ามาแล้วนะได้โครงการได้หนังสือเชิญนะแล้วก็ได้สไลด์สอนเรียบร้อยเลยอ่าอะไรอีกนะเมื่อกี้สื่อประชาสัมพันธ์ก็ได้นะทั้งภาพแล้วก็วิดีโอ เตรียมโพสต์ได้เลยนะคะ ขอทุกคนช่วยทำสไลด์นี้หน่อยแล้วก็ถ้าเกิดเขาทำสไลด์ออกมาแล้วมันแปลกๆมันไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่สไลด์ไหนไม่เกี่ยวข้องตัดออกสไลด์ไหน เนื้อหามันแปลกๆแก้ไขให้เขาค่ะ ด้านหลังบอกว่า background มันเป็นสีขาวอ่ะแต่คัพเค้กอ่ะขอสีชมพูได้ไหมเปลี่ยนสีได้ค่ะ ต้องการจะทำตรงไหนจิ้มลงไปตรงนั้นค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นเป็นจานสีแบบนี้นะคะจุดๆๆแปลว่าฟังก์ชันพิเศษเครื่องมือคำสั่งอื่นๆเมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นจุดๆๆถ้าเห็นจานสีแบบนี้แปลว่าเกี่ยวกับสีแน่นอนจัดการเกี่ยวกับสีแน่นอนถ้าเห็นเป็น วิบวับแบบนี้ค่ะน่าจะเป็นพวกเอฟเฟกต์ ฟิลเตอร์อะไรพวกนี้ค่ะ กดลงไปเลยนะคะปึ๊บ สี ก็ลงมาที่ card color ค่ะ ตอนนี้เขาบอกว่าเขา default ไว้ที่เป็นสีขาว ถ้าเราไม่เอาเราก็จิ้มลงไปค่ะ เอาสีชมพูได้ไหมชมพู โอ้โห มันชมพูเกินไป ขอแบบชมพูอ่อนๆ กดไปที่ edit ค่ะ แล้วก็ไปจิ้มสีค่ะ โอเคนะคะ ข้างบนตรงนี้จะเป็นสีของฟอนต์นะคะ ตรงนี้นะคะ heading font นะคะ ลงมาตรงนี้จะเป็น body font ตัวหนังสือ ลงมา gradient ตรงนี้เป็นเอ่อสีตัวอักษรเหมือนกันเนาะ ตรงนี้ค่ะสีให้เรามาที่ color ตรงนี้นะคะ อันไหนเป็นอันไหนนะ card style หรือเปล่า ลองดูค่ะว่าเอ๊ะมันอันไหนนะ ได้ไหมได้ไหมเปลี่ยนไหมเอาไปเปลี่ยนหน้าอื่นทำไมหน้านี้ไม่เปลี่ยนล่ะ background โอ้เมื่อกี้นี้มีใครถามนะว่าเปลี่ยนเปลี่ยนรูป background ข้างหลังเอามันจะกลายเป็นไปเปลี่ยนข้างหลังตรงนู้นเลยเนาะ มันก็จะไปเปลี่ยนให้กับทุกสไลด์เลยนะคะเพราะว่าเราใช้คำสั่ง save theme เนาะนะคะ ทำไปทำมารู้สึกว่าโอ้โหมัน เลอะเทอะแล้วอะอยากจะย้อนกลับกดปุ่มอะไรดีคะ Control Z ค่ะ ย้อนกลับนะคะ อันนี้คลิปวิดีโอตะกี้นี้เอามาใส่ได้ไหมคะ แล้วก็รูปตะกี้ที่เราทำใส่ได้ไหมคะตะกี้ตอนเรา insert รูปอะเราเป็นแบบ เราแค่กดตรงนี้เนาะแล้วก็เราก็ไปเลือกเปลี่ยนรูปจากตรงนี้ใช่ไหมคะให้มัน search image web search ใช่ไหมคะแต่เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นแบบอัปโหลดก็ได้นะคะเลือกตรงนี้ค่ะ อันแรกค่ะ image upload ค่ะ คือเราใช้รูปของเราเนาะแล้วเราทำสไลด์เกี่ยวกับชุมชนเนาะรูปไหนก็คงไม่ตอบโจทย์สไลด์มากเท่ากับรูปที่เราถ่ายเอง เราก็ไปกด image แล้วก็ไปกด replace แล้วก็ไปหาไฟล์ไฟล์เราอยู่ที่ไหนเอาจะอัปโหลดมาใส่หรือเราจะลากมาวาง หรือว่าอันนี้เนาะขออนุญาตอาจจะยังไม่ใช่ ถ้าเราลากมาใส่ก็จะไปแทนที่รูปเดิมให้เลย มาหรือยัง อย่างเงี้ย ก็คือรูปอ่ะก็จะมาจากหลายแหล่ง อันแรกก็คือให้เว็บเขาเป็นคนหา อันที่สองเราอ่ะเอารูปของเราใส่เข้าไปก็ด้วยการอัปโหลดใช่ไหมคะ เอ่อแทรกอย่างอื่นเข้าไปได้นะคะนอกนอกจาก object ที่เขามีมาให้แล้วอะค่ะเราจะแทรกอย่างอื่นเพิ่มเข้าไปก็คือจะอยู่จากเมนูด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น รูปแบบของการทำ รูปบางอันไม่เข้าเนาะแต่อย่างหนึ่งของการใช้ เอ ไอ อะค่ะ เอ ไอ เขาจะเก่งเรื่องสีค่ะ สังเกตดูว่าเขาจับคู่สีค่อนข้างดี เขารู้ว่าถ้าธีมแบบนี้เขาจะใช้ฟอนต์อะไรแล้วสีของฟอนต์กับสีของรูปอ่ะมันจะเป็นไปในโทนเดียวกัน ในขณะที่ถ้าให้เราทำ เขียวกับแดง ส้มกับเหลืองส้มกับเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำออกมาแล้วแบบโอ้โหอ่านยากมากนี่มาเปิดกับตัวโปรเจคเตอร์แล้วแบบ โปรเจคเตอร์นั้นอยู่กลางแดดอะไรเงี้ยแทบจะมองไม่เห็นเลยอย่างเงี้ยนะคะสีมันจงสีมันลอยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าตัว เอ ไอ อะค่ะไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือใดๆก็ตามแต่เขาค่อนข้างจะเก่งเนาะตรงนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งตัว Canva คิดว่าทุกท่านน่าจะพอได้อยู่แล้ว Canva เนาะแต่คอร์สนี้เราจะไม่ได้พูดถึงเรื่องทำสื่อจาก Canva เยอะสักเท่าไหร่เนาะ Canva ตรงนี้นะคะ เวลาเรามาเลือกใช้สมมติว่าเราต้องการทำเอ่อ ทำอะไรดีทำโปสเตอร์ โปสเตอร์ท่องเที่ยว เราก็ไปเลือกเอา template เขาแล้วก็เอามา edit เนาะแก้ไขข้อมูลอ่ะเปลี่ยนจากเที่ยวภูเก็ตว่าเอารูปนี้แหละแต่ว่าปรับแต่ง template นี้ กดปรับแต่ง template นี้ แล้วเราก็มานั่งแก้จากเขาใหญ่สถานที่ยอดนิยมเปลี่ยนเป็น ปางอุ๋ง มาแล้วห้ามพลาดอย่างเงี้ยเนาะก็ไปแก้ คอนเทนต์ที่อยู่ในนี้ต้องมานั่งทำเองไหมคะทุกท่าน ใครทำให้เราคะ สองคนเมื่อเช้าแล้วนะคะ คนนี้ค่ะ ChatGPT ค่ะกับ Gemini ค่ะจะทำให้เรา รูปที่จะเอามาใส่ถ้าไม่มีก็ไปขอที่ Copilot ค่ะ ถ้าทำรูปออกมาแล้วรู้สึกว่ารูปมันก็ยังไม่ตอบโจทย์ไปที่อลิสาค่ะอลิสาบอกว่าฉันยังหมดเธอใช้เหรียญหมดแล้วไปที่วาดไว้ค่ะ ถ้าต้องการแอนิเมชันค่ะไปที่ Gen อะไรนะชื่ออะไรนะคะ อะไรนะ Genmo อ่าไปที่ Genmo ไป Genmo เสร็จแล้วต้องการเสียงด้วยไปที่ Clipchamp Clipchamp จะเอาข้อความที่ไหนมาทำก็เอาข้อความจากนี่แหละค่ะเอ่ จาก ChatGPT กับตัว Generative นี่แหละค่ะ เอามา ดาวน์โหลดไฟล์เสียงออกมาซะอย่างนี้เป็นต้นเนาะ ทำเสร็จแล้วปุ๊บปั๊บได้สื่อประชาสัมพันธ์ออกมา จะเอาไป พี อาร์ แล้วว่าจะเอาไป พี อาร์ แล้วก็ต้องมีแคปชั่นอีก ใครทำคะแคปชั่น ให้ ChatGPT ให้ Generate อ่าให้ อะไรนะ Gemini ทำใช่ไหมคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกคบใครนะคะ จะคบ ChatGPT หรือจะคบ Gemini อันนี้ก็แล้วแต่เรานะว่าเราจะถนัดหรือว่าสะดวกอัน แล้วก็ต้องเรียนแบบเฮ้ยไม่ต้องกลัวการติดต่อประสานงานกับฝรั่งแล้วจากนี้ไปแปลภาษาให้ด้วย ฝรั่งส่งอะไรมาเราก็แปลได้ จะใช้ตัว จะใช้ตัวเขาเรียกอะไรนะ ChatGPT แปลก็ได้ จะไปให้ Canva แปลก็ได้ หรืออีกหนึ่งแอปพลิเคชันเอาไหมคะแอปสุดท้ายแล้วค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ นี่นะคะ ชื่อว่า transcriptor dot com อันนี้เขาดียังไง เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู ตอนนี้รู้สึกว่าเขาคือเพื่อนแท้ตอนนี้ เพื่อนใหม่ที่เราอยากจะคบกับเขาไปนานๆ แต่ต้องแต่ว่าเราต้องเราไม่ได้เลี้ยงข้าวเขาค่ะคนนี้ แต่เราต้องจ่ายเดี๋ยวเรากด enter ค่ะ ข้อดีของคนนี้คือเขาบอกนะคะว่าเขาจะ convert audio to text เขาจะเปลี่ยนไฟล์เสียงเป็น ข้อความ
Our name and organization so that we know
ช่วยแปลให้หน่อย ว่าเขาพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลย
uh, who is uh, representing from which organization and also we know your full name.
ฟังรู้เรื่องไหมคะ คุยกับฝรั่งก็ว่ายากแล้วอันนี้ฝรั่งอยู่ในซูมอีกโอ้ฟังไม่รู้เรื่องเลยแล้วซูมก็สัญญาณไม่ชัดอีกโอ้ฟังไม่รู้เรื่องเลย แต่ YouTube เขามักจะมีตัวนี้ใช่ไหมคะที่บอกว่าคำบรรยายตรงนี้ค่ะ
Uh, while we interact with each other. So please rename yourself uh, to from myself.
อ่าก็เริ่มได้แล้วแต่คราวนี้เราต้องการจะมาแปลตรงนี้ แต่ว่าแปลทั้งหมดเลยคลิปยาวหนึ่งชั่วโมงค่ะหกสิบนาที เราต้องมานั่งแปลทีละอันทีละอันไหวไหมคะ ไม่ไหว เมื่อกี้นี้บอกว่าทำไมไม่เอาไปแปลที่ Canva Canva จะแปลได้ก็ต่อเมื่อเอกสารนั้นเป็น พี ดี เอฟ แต่ตอนนี้มันเป็นไฟล์วิดีโอใช่ไหมคะ แล้วเราไม่มีซอสข้อมูลตรงนั้นเลย แต่ถ้าเรามากดตรงนี้ค่ะ มันจะมีให้เรา
Okay.
เลือก
Now uh, let's
มันจะมีถอดเสียงให้เราตรงนี้แหละ แต่ว่าเราก็ต้องมานั่งคอยคลิกขวา copy คลิกขวา copy อะไรเงี้ย มันเสียเวลาเนาะ นานมากเลยอะทำยังไงดีคะ เราก็จะไปให้คนเมื่อกี้ค่ะ transcriptor ค่ะ ช่วย วิธีการก็คือ copy link อันนี้ค่ะ copy link นี้เลย แล้วก็ไปที่ transcriptor ค่ะ ตรงนี้ เราได้ทำการสมัครไว้แล้ว ทุกท่านลองสมัครดูก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะให้ user มันจะให้มาครั้งแรกประมาณสามร้อยนาทีอะค่ะ ซึ่งถ้าเราต้องฟังคลิปเมื่อกี้นี้มันอยู่ที่หกสิบนาทีเราจะฟังได้กี่ชั่วโมงคะ หกห้าห้าชั่วโมงเนาะถ้าเราไปประชุมวันหนึ่งหกชั่วโมงหมดแล้วสามร้อยนาที เสร็จแล้วเราต้องการจะแปลทำยังไงกดตรงนี้ค่ะ เอ่อ convert เสียงจาก YouTube เนี่ยค่ะเออ เอาลิงก์เมื่อกี้นี้แปะลงไปค่ะ แล้วก็กดตรงนี้กดกดปุ๊บมันจะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ พอเรากดเมื่อกี้นี้ปุ๊บเขาจะถอดไฟล์เสียงทั้งหมดออกมาเป็นตัวหนังสือแบบนี้ให้หมดเลยค่ะ ปึ๊บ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 หนึ่งชั่วโมงก็จะถอดมาหนึ่งชั่วโมงตอนนี้นาทีที่ยี่สิบห้าแล้วค่ะ พอถอดออกมาเสร็จปุ๊บ ตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะคะ แต่เห็นเมนูข้างบนไหมคะตรงนี้ แต่ว่ามันขับเคลื่อนด้วย Google แปลว่ามันจะแปลได้ในระดับหนึ่งแปลแบบที่ Google แปลนั่นแหละแต่ดีกว่าแปลไม่ได้เลย พอได้ออกมาเสร็จปุ๊บทำยังไงคะเราถ้าเราจะแปลในนี้เลยเราก็กดเปลี่ยนภาษาจากอังกฤษเป็น ไทย แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเขาแปลไม่สละสลวยเลยอ่ะเขาพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง Google นี่พูดภาษาอังกฤษเป็นไทยไม่ค่อยรู้เรื่อง เราก็ดาวน์โหลดคลิปนี้ใช่ไหมคะดาวน์โหลดไฟล์นี้เนาะ เราก็ดาวน์โหลดมาให้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ค่ะ กดดาวน์โหลดเลยปึ๊บ พอกดดาวน์โหลดแล้วมันจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ออกมาเลยว่านาทีที่ศูนย์ศูนย์ speaker คนที่หนึ่งพูดพูดว่าแบบนี้นะเฮ้ย เอาไปไหนต่อคะ ไป Canva เมื่อกี้นี้ไงคะเพราะ Canva แปลจาก พี ดี เอฟ ได้ใช่ไหมคะ เราก็จะแปลจากเอ่ออันนี้ค่ะแต่ถ้าบอกว่าไม่ไม่ Google ก็โอเคนะ Google ก็แปลได้โอเคเราก็เปลี่ยนภาษาตรงนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะแปลเสร็จแล้วจนถึง นาทีที่ หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีขอบคุณอาลีจบ thank you ค่ะ เร็วไหมคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือเราต้องรู้จักใช้เขาให้เป็นประโยชน์ค่ะ ไม่มีทางที่ เอ ไอ จะมาแทนที่เราถ้าเราใช้เขาเป็น เราไม่มีทางแพ้เทคโนโลยีค่ะ ถ้าเราเป็นผู้ใช้เนาะแต่ถ้าเราใช้ไม่เป็นเนี่ยเสร็จมาแน่เสร็จคนที่ใช้เป็นแน่ๆเดี๋ยวสรุปให้นิดนึงเนาะเดี๋ยวไปลองใช้ดูค่ะอ่านี่นะคะแอปพลิเคชันที่เราใช้วันนี้ค่ะ เริ่มมาตั้งแต่ ChatGPT ค่ะ Gemini หรือว่าชื่อเดิมเขาคือ Google Bard ค่ะต่อไปด้วยใช้ Copilot ค่ะหรือว่าชื่อเดิมเขาคือ Microsoft Bing ค่ะ ต่อมาด้วยแอป Alisa หรือจะเป็นแอปวาดไว้เมื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นแอปแบบนี้แปลว่ามันใช้ในแอปพลิเคชัน ไลน์ ถัดมาค่ะ Clipchamp เอาไว้สร้างเสียงเนาะ ต่อมาค่ะ Gamma เอาไว้สร้างสไลด์ Canva เอาไว้สร้างสื่อเมื่อกี้เนี่ยที่เราสร้างสื่อก็คือเราไม่ได้ลงลึกเนาะเพราะคิดว่ามันเดี๋ยวต้องเป็นอีกคอร์สหนึ่งที่เกี่ยวกับสื่ออะค่ะกดเลือกขึ้นมาปุ๊บกดปรับแต่ง template นี้ใช่ไหมคะแล้วก็ไป edit ตรงไหนจะแก้เปลี่ยนจากเขาใหญ่เป็นตังอูอะไรเงี้ยเป็นต้นเนาะ เสร็จแล้วก็ต่อค่ะ ต่อมาอีกอันนึง Genmo ค่ะ สร้าง สาม ดี Animation เมื่อกี้นี้เนาะ ความยาวก็เดี๋ยวไปปรับเอานะคะ แบบแนะนำเครื่องมือไปก่อนเนาะ แล้วตะกี้นี้สุดท้ายค่ะ transcript transcriptor เนาะ .com แปลงข้อความโทษทีค่ะ แปลงเสียงเป็นข้อความค่ะ กับอีกอันนึงถ้าเราจะต้องไปประชุม ถ้าเราจะต้องไปประชุมอยู่แล้ว ให้เราไปเปิดอันนี้ค่ะ Google Doc พิมพ์ด้วยเสียงเนี่ยค่ะกดเลยสำหรับการประชุมวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นเวลาประมาณ สิบ โมง แล้วประเด็นแรกค่ะว่าด้วยเรื่องของการใช้ Generative เอ ไอ พิมพ์ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษก็ยังไม่หยุดหยุดพิมพ์เลยเนี่ยยังไม่ได้กดหยุดประมาณนี้เนาะก็ไปลองใช้ดู แต่ในระหว่างที่เราใช้ตัวนี้ค่ะ เราอาจจะต้องมีการสัมผัสอะไรมันสักเล็กน้อยเนาะเพื่อให้มันรู้ว่าเฮ้ยมันกำลังถูกใช้งานอยู่นะคอยปรับปรับแต่งๆอะไรนิดนึงเนาะไปที่ Google Doc นะคะ Google Document เนาะเสร็จแล้วก็ไปที่เมนูที่ชื่อว่า เครื่องมือค่ะ เมนูเครื่องมือนะคะ แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างค่ะ พิมพ์ด้วยเสียงค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดเปิดลำโพงของอุปกรณ์ท่านก่อนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งถอดเทปแล้วค่ะ แต่ถ้าบังเอิญว่าเขาไม่ให้เอาคอมเข้าไป เราไปอัดด้วยมือถือมาใช่ไหมคะ เราก็เอาไฟล์มือถือไฟล์เสียงนั้นนะคะอัพขึ้นไปที่ไหนสักที่หนึ่งหรือเอาไปเข้าเว็บนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็แปะมันเข้าไปหรืออัพไปที่ YouTube ก่อนก็ได้ พอได้ไฟล์ลิงก์จาก YouTube แล้วก็เอาลิงก์นั้นมาแปะเข้าไปในนี้เนาะเมื่อกี้นี้ตอนนี้ถ้าเกิดใครอยากจะได้เอกสารประกอบอบรมนะคะ ก็สแกน คิว อาร์ code นี้ได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวมีในตลอด สาม วันนี้เดี๋ยวจะอัปอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ ตอนนี้จะมีอยู่หนึ่งสไลด์ก่อนนะคะ ตอนนี้จะมีอยู่หนึ่งสไลด์ก่อน แล้วหลังจากนั้นเอ่อเดี๋ยวจะมีสไลด์ของเมื่อวานนี้เนาะ Microsoft Word นะตอนโทษทีค่ะ Excel เนาะ แล้วก็ของพรุ่งนี้ Word อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เอ่ออันเมื่อกี้นี้เนาะที่ว่ารวมแอปพลิเคชันอะไรบ้าง บางอันก็อาจจะยังไม่ได้อยู่ในสไลด์ที่ให้ไปนะคะ พอสแกนเข้าไปแล้วทุกคนจะเจอหน้านี้ใช่ไหมคะเจอหน้านี้ใช่ไหมคะ Office เอ ไอ สองพันยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ ตอนนี้ลิงก์ที่มัน Active อยู่มันจะเป็นลิงก์นี้ค่ะ เอกสารอบรม Generative เอ ไอ นะคะ ก็กดเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดออกมาเป็น พี ดี เอฟ ค่ะ แต่ว่าติดตามเราได้นะคะ หรือว่ามีคอมเมนต์ มีข้อซักถามอะไรนะคะ ที่ Facebook ICT นะคะ mhsICT Fanpage ค่ะ หรือว่า ไลน์ ก็ได้นะคะ mhsICT ค่ะ